พวกเรา AF นะครับครับสวัสดีก่อนเป็นทางการครับ
ครับ
อ่ะพี่กิตอ่ะเป็นตัวแทนอวยพรหน่อยละกัน
อ่ะอะไรอ่ะพูดแค่นี้เองเหรออ่ะอ่ะพี่
ยังไม่ให้อวยพรเขาก่อนเลย
ใช่ ก็วันนี้มีโอกาสได้มานะครับงาน To Play Award นั่นเองเป็นการประกาศผลรางวัลให้กับศิลปินต่างๆ แต่ก็เป็นโอกาสครบรอบ สอง ปีด้วยนะครับพวกเราก็ขอเป็นตัวแทนละกันของศิลปิน
ครับ
AF นะครับอวยพรให้ YouTube Play นะครับ ทุกๆคนพนักงานหรือว่า
คนดู
คุณผู้ชมคนดูทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ทุกคน
YouTube Play มีความสุขมากๆและขอให้
ครับ
YouTube Play นะครับอยู่คู่กับเราศิลปินแบบนี้แล้วก็ผู้ชมคุณผู้ชมแบบนี้ต่อไปอีกนานๆนานๆนานๆ
สนับสนุนผลงานดีๆ
อยู่เป็นอมตะยี่อยู่ยั้งยืนยง
ถูกต้อง ครับผม
จริง
ตลอดไปครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ อ่าไงต่อพี่
เอ่อแล้วแล้วก็เดี๋ยวอ่าช่วงสงกรานต์นี้นะคะ จะให้ฝากถึงน้องๆที่เรียนมหาลัยอยู่ อยากจะให้เล่นสงกรานต์อย่างสนุกและก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอตบท้ายนิดนึงอ่าอยากจะให้ช่วยพูดคำว่า เอส ซี เอ็ม นะคะค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวให้ฝากถึงน้องๆทีละคนละกันนะสั้นๆก็
อ่าเลยน้องๆสงกรานต์
สงกรานต์ครับ no แอลกอฮอล์ครับ จะสนุกมากครับ
สงกรานต์ก็
no แอลกอฮอล์
สงกรานต์ปีนี้นะครับ ใครไม่มีแป้งก็อย่าไปเอาแป้งคนอื่นนะครับ ซื้อเป็นของตัวเองครับผม
ค่ะก็เรื่อง
ขโมยแป้งอย่างเงี้ยเหรอ
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะคะ เรื่องลามกขอเถอะหยุดซะ
โอ้ย
แอบจับแอบนั่นแอบล้วงแอบอะไรอย่างเงี้ยเพรู้สึกว่ามันไม่สนุกอะ
ฝากถึงผู้ชายใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพอ ใช่
แล้วฝากถึงผู้หญิงนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะถ้าเกิดไม่อยากให้คุณผู้ชายลามกจกกระเปรตเนี่ยนะฮะ
อย่าใส่เสื้อสีขาว
ก็อย่าใส่เสื้อสีขาวออกมาอย่ามันเกลียดกวน
บางๆ
พอพอคุณใส่เสื้อสีขาวมาใช่ไหมครับเวลาโดนสาดน้ำเนี่ย
ไม่เห็น
มันก็จะเห็น
ใช่
สรีระร่างกาย
เฮ้ยแต่บางคนก็จงใจนะ
อ่าจงใจถึง
จงใจเหมือนเราอ่ะจงใจ
เอ้ย
ขาวบนขาวล่างตลอด
เอ้ย
สาดมาสาดมาเลยสาดมาเลยก็ฝากแล้วกันครับ
ไม่
ระมัดระวังตัวครับ ถ้าไม่อยากโดนก็จงแต่งตัวให้มิดชิดมา
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากโดนก็แต่งมาเต็มที่ครับแล้วแต่คุณ
ที่สำคัญนะคะ เรื่องรถเรื่องราขับกันระวังระวังด้วยแล้วกันนะคะ